อีกครั้งหนึ่งครับ ipm HD Pro สาม ดูไม่ครบช่องครับ เราจะมาดูว่าสาเหตุ ยังใช้โลโก้เก่าอยู่อ่ะยังไม่อัพนะครับ ตัวนี้ดู ดูสองตัวเปล่า เราใช้ไปเป็น C band จานตะแกรง
ศูนย์ เอส เค ที ดีอยู่แล้วรุ่นนี้ต้องยิ่งมีติดบ้านครับเพราะว่ามันที่ C แฉกของเราเว้าขึ้นนะครับคมขึ้นทำให้คุณผู้ชมบดสับทุกอย่างได้ละเอียดขึ้นมากกว่าเดิมหมุนได้
อ่าใช้ C band ครับ หกจุดตัวนี้ ทำดูโอไว้ครับ C กับ ku ไทยรัฐไม่มา
สามร้อยหกสิบ องศาด้วยพลังปั่นเหมือนเดิมแต่คำว่า
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คช่องก่อน เนี่ยใช้ความถี่เก่าอยู่ครับ Workpoint ไม่มา ยี่สิบสามไม่มา ใช้ความถี่เก่าครับ สรุปแล้วเครื่องยังไม่อัปเกรด เราจะมาอัปเกรดเครื่องกันดูนะครับ HD Pro สาม ช่วงนี้บอกว่าให้ดูฟรีทุกช่อง อ่าครับยังเป็นสามห้าสามศูนย์อยู่ เราขอเปลี่ยนเป็นสามเก้าสองศูนย์ ซึ่งเป็น แนวฮอ อ่าครับสัญญาณขึ้นแล้วหกสิบแปด โอเคครับ หายแล้วหายแล้ว แล้วเป็นความถี่เก่ามีอยู่หลายตัวครับ โอเคครับมาแล้ว อ่าอัปเกรดดู ซอฟต์แวร์ใหม่ จะ โอ ที เอ เร็วหน่อยนะครับ สำหรับ ipm HD Pro สาม ครับตัว ท็อปสุดในตอนนี้ บอกให้ดูช่องฟรี แต่ก็ดูฟรีไม่ได้หลายคนบ่นอยู่ครับ โควิด ทูให้ดูฟรีเด้อ ไอ พี เอ็ม ทูให้ดูฟรีทุกแพ็กเกจเด้อ ดูครบทุกช่อง หนึ่งเดือน ไอ พี เอ็ม บอกให้ดูฟรีคือดูก็ได้ คุณจอม ดูให้หน่อย รอสักครู่ครับ อุ้ยผมลืมไป ผมเอานี้อัพหมดเลยครับผมให้อัพหมดเลย โอเคครับ ดับไปแล้ว รีเซ็ตแล้ว รอสักครู่ จะบูตไหม อ่าบูตแล้ว ลุ้นกันครับอ้าว โอเคแล้วครับครั้งที่สามแล้วคง สมบูรณ์แบบ บ้านนี้ทำไว้กี่จุดนะครับหกใช่ไหม ห้าเออเออใช่ใช่ครับ ใช้สี่คูณหกครับตัวเนี้ย ทำไว้หกจุดเออทำไว้ห้าจุดแต่ใช้สี่คูณหกสองดาวครับ แต่ด้วยปัญหาแก้ง่ายๆครับคือ ดูระบบ C band เลยครับเพราะ universal เข้ามัลติไม่ได้แล้ว แก้ง่ายๆครับช่องเหมือนกันหมด นอกจากจะดู กล่องทูแค่นั้นนะที่ช่องไปขึ้น เค ยู หลายบ้านครับไม่ต้องแก้ไขยากครับ ตัดให้ไปดู C band เลย อย่างเดียวไม่ต้องไปดูสองดาวเหมือนเดิม เอาคืออัพช้าเนี่ยตอนแรกขึ้นยองเลย มาแล้วครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ HD Pro สาม ไม่ได้อัพ ipm มานานแล้วไม่รู้โลโก้เปลี่ยนเปล่า กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้อง เพื่อได้โล่น้ำเขา เพื่อได้โล่จะได้ซื้ออุปกรณ์ทำช่อง หรูๆ อีกสี่จุดไม่มีปัญหาครับลูกค้าแจ้งมา มีจุดนี้ไม่ยอมอัพ ดับแล้ว สายยาวหรือเปล่า อันนั้นสายอะไรสายแลน ขึ้นน่านขึ้นแต่ มาแล้วโอเคน่าจะมาแล้วมั้งครับโลโก้เปลี่ยนแล้ว โลโก้เปลี่ยนแล้ว อ่าไปขึ้นเป็น C band ครับเออไปขึ้นเป็น เค ยู อะไรของเขา นิ่งหมดเลย
ไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ในเมืองไทย
มาแล้วครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ย dropship ก็ถือว่าโลจิสติก
เดือน และทันตแพทย์จะทำการขูดหินปูนให้
อ๋อ เลขสามกดไม่ได้จะเช็ด
แต่ถ้าผู้ป่วยมีปัญหา มากขึ้น
test
ทันตแพทย์อาจจะแนะนำให้ผู้ป่วยมาพบ
test Workpoint ก่อนแล้วกัน
ทุกๆสามถึงสี่ เดือนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแล
Workpoint ยี่สิบสาม ความถี่เปลี่ยนแล้วครับโอเคมาแล้ว
บอกครับพร้อมแล้ว
ไทยรัฐ
ต่างๆมาแล้วงานนี้
ความถี่เปลี่ยนแล้วมาแน่ครับโอเค
ทุกวันมีครับหารายได้เลี้ยงตัวเองจากพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงที่ตนเองนั้นมี
ไทยรัฐกับอมรินทร์ครับจะมีปัญหา มาแล้วความถี่เปลี่ยนแล้ว โอเคขอเช็คช่อง พิเศษเพิ่นหน่อยสิ มันให้ดูไหม อยู่ไหนเอ่ยช่องพิเศษ โอ้นี่ C band ไม่ขึ้น
ที่ไหนล่ะ
งั้นเราเปลี่ยนไป
ที่น่าจะได้ไปทั้งเที่ยว และได้ทำบุญไปด้วยกัน ยิ่งการงานรัดตัวเรามากเท่าไหร่
สองดาวดูครับ
ที่ที่อยากไปก็น้อยลงไปทุกที ถ้าอย่างนั้น ที่นี่น่าจะเป็นเมืองที่มีคำตอบได้อย่างลงตัวที่สุด
ตัวนี้ใช้ C band
เมืองที่มี
สัญญาณไม่มา ตัวนี้ดู C band ตัวเดียวครับ แสดงว่าตัวนี้เราดู C band อย่างเดียว เพราะเข้ามันติไม่มาแน่ ไม่ยอมมา ขึ้นสีเทา ไม่ยอมมา เดี๋ยว ขอดูโดยเสร็จแป๊บหนึ่งครับ ยังมาใส่ตัวนี้อยู่ ยี่สิบสอง auto auto เดี๋ยวตั้งค่า ไว้ ที่หลง เอ็ม บี หนึ่งยี่สิบสอง เค auto ยี่สิบสอง เค auto มีแต่ความถี่เก่าทั้งนั้นเลย ความถี่ใหม่สักตัวหนึ่งครับ ไม่ยอม บี สอง auto auto แสดงว่าตัวนี้น่าจะ น่าจะดูจะอยู่ดาวเดียว น่าจะอยู่ดาวเดียวครับ อ้าว ไม่มาแล้ว เราต้องหามันไม่ออน มันมาออนตัวได้จังไง เมื่อกี้เราออนไว้
เอ่อ military logistics
เมื่อกี้เราออนไว้มัน
ก็คือทหาร โลจิสติกการทหาร
อ่ะดูเทสอีกทีครับ ได้แล้วแหละ เปิดหรือยังเนี่ย โอเคแล้วครับ โลโก้เปลี่ยนแล้ว ขึ้นเป็น เค ยู ก่อนตลอดเลยครับ
เออว่ะไม่น่าพูดเลยอะ
โอเคครับ
อย่าเข้ามา คุณเข้ามาไม่ได้นะ มาหลอกมาหลอก คุณผู้ชมอาจจะอยากเห็นภาพนั้นนะคะ
มาแล้วโอเคครับผม
ที่ฉันดูแล้วประเมินได้ก็คือว่า